การกลับมาของพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีคนไทยทั้งประเทศเนี่ยดีใจกับพลายศักดิ์สุรินทร์มากๆเพราะว่าร่างกายของพลายศักดิ์สุรินทร์ที่ทรุดโทรมขาซ้ายเหยียดยืดได้ไม่ถนัดนักนะครับแล้วก็พบต้อกระจกที่ดวงตามีฝีนะครับที่ ขาสะโพก เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่ากินอยู่อย่างทรมานไม่ถูกสุขลักษณะนะครับ การกลับมาในประเทศไทยเนี่ยไม่นานพลายศักดิ์สุรินทร์ก็ใช้ชีวิตเล่นน้ำฝนมีชีวิตอยู่อย่าง มีความสุขมากนะครับแล้วก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับนะครับพลายศักดิ์สุรินทร์ไว้ในพระราชานุเคราะห์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่องราวก็ยังไม่จบนะครับเพราะว่าทางศรีลังกาเนี่ยเขาก็บอกมาว่าเขาว่า ให้พลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยกลับมารักษาตัวในประเทศไทยโดยที่ไม่ทางเขาเนี่ยไม่ต้องเสียเงินค่าใช้จ่ายใดๆทางประเทศไทยต้องรับผิดชอบทั้งหมดแล้วก็เมื่อรักษาหายเสร็จแล้วให้ส่งกลับไป ทีนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีณปัจจุบันนะครับก็คือทางคุณท็อปวราวุธเนี่ยก็บอกว่าเออเดี๋ยวเรื่องนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะตอนนี้ขอรักษาพลายศักดิ์สุรินทร์ก่อน อย่างไรก็ตามครับเรื่องนี้เนี่ยถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากทางศรีลังกาเนี่ยเศรษฐกิจย่ำแย่นะครับเพราะว่า เหตุทางประเทศ เรื่องเศรษฐกิจตกต่ำมากๆทำให้การเลี้ยงดูพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเลี้ยงแบบไม่ถูกสุขลักษณะนะครับการใช้ยารักษาพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยก็ใช้ยาสมุนไพรซึ่งอาจจะออกฤทธิ์ได้ไม่ดีมากนักแล้วก็เทคโนโลยีทางการแพทย์ไม่ได้ดีเท่ากับประเทศไทยอย่างไรก็ตามครับในเรื่องของประเด็นว่าจำเป็นที่จะต้องส่งพลายศักดิ์สุรินทร์กลับไปที่ศรีลังกาอีกครั้งหรือไม่อันนี้เราก็ต้องมาติดตามดูด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามขอให้พลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ย รักษาให้หายนะครับหายจากทุกโรคเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้อเรื่องขาซ้ายนะครับส่วนเรื่องการกลับไปที่ศรีลังกาอีกครั้งนึงเนี่ย ในมุมผมผมในฐานะคนไทยก็ไม่อยากจะให้สัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเราเนี่ยไปอยู่ด้วยความยากลำบากอีกต่อไปครับ